ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สวัสดีวันตรุษจีนค่ะทุกคน วันนี้พัชจะพามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวในโครงการ The Rich2 สูงเนินค่ะ มาดูกันว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่นี่มีข้อดีและความพิเศษอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตัวบ้านหันหน้าทางทิศใต้ตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อว่าช่วยเรื่องของการรับทรัพย์ เสริมโชคลาภและความมั่งคั่ง ฟังก์ชันภายในบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แถมที่จอดรถกว้างๆ ได้อีก 2 คันค่ะ
มาพร้อมกับบ้านเลขที่มงคล 888 บนพื้นที่ 98 ตารางวา ราคาเพียง 2,800,000 บาท บ้านแปลงมุมมีพื้นที่กว้างขวาง ไว้สำหรับคนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ติดสวนสาธารณะ มีพื้นที่สีเขียวไว้ทำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ และยังสะดวกอยู่ใกล้กับทางเข้าออกค่ะ
เรียนเชิญคุณลูกค้าแวะเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้เลยนะคะ